จากสถานการณ์ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในตลาดโลกมีความผันผวนและมีราคาสูงส่งผลกระทบต่อราคาขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศประกอบกับสภาพทางเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวจากการแพร่ระบาดโควิด -19 ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนในการดำรงชีพนายกุลิศสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าในวันพรุ่งนี้กระทรวงพลังงานนำโดยนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐและเอกชนจะชี้แจงถึงสถานการณ์พลังงานและมาตรการรองรับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นรวมถึงการเปิดตัวกิจกรรมรณรงค์การประหยัดพลังงานรวมพลังคนไทยลดใช้พลังงานหาร2ตามนโยบายของรัฐบาลพร้อมยืนยันว่ารัฐบาลโดยกระทรวงพลังงานได้จัดทำแผนรองรับราคาน้ำมันทุกช่วงระดับไว้แล้วสามารถรับมือได้สูงสุดที่ราคาน้ำมันดิบอยู่ที่150เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลแต่ยังไม่สามารถประกาศออกมาได้ทั้งหมดเพื่อป้องกันการกักตุนสินค้า
วันที่ 11 เราจะพูดถึงเรื่องวิกฤตการณ์พลังงาน การตรึงราคาน้ำมัน LPG มาตรการช่วยเหลือ มาตรการประหยัดพลังงานต่างๆ ครบทุกเรื่องก็ยืนยันเราเตรียมมาตรการไว้ยืนยันพร้อม เพียงแต่ว่าถ้าแถลงหมดหรือประกาศหมด มันก็ไม่ใช่มาตรการในการรองรับสถานการณ์เมื่อเกิดขึ้น เมื่อการเกิดขึ้นจริงขึ้นมาเมื่อไหร่ เรามีแผนต่างๆ เหล่านี้ไว้รองรับแล้ว
ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการให้ดูแลประชาชนไม่ให้ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตพลังงานครั้งนี้พร้อมทั้งยืนยันว่าจะดูแลประชาชนทุกกลุ่มให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
ต้องหามาตรการในการบริหารว่าทำยังไงที่จะเกิดผลกระทบกับประชาชนให้น้อยที่สุดเท่าที่รัฐบาลจะสามารถดำเนินการได้ทั้งมาตรการทางด้านภาษีทั้งในด้านเงินจัดหามาทดแทนกองทุนพลังงานที่เรามีน้อยลงเราก็มีสมมติฐานไว้หลายประการด้วยกันถ้าราคาอยู่ในปัจจุบันเราจะซับซิไดซ์เราจะดูแลได้ถึงระยะเวลาเมื่อไหร่นะที่ไม่เกิน30 บาทถ้ามันสูงกว่านี้จะต้องทำยังไงและถ้าสูงกว่านั้นอีกจะทำไงอีกถ้าท้ายที่สุดมันสูงขึ้นไปอีกก็จะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันแหละตอนนั้นนะเพราะหลายประเทศก็ได้รับความเดือดร้อนเช่นเดียวกันราคาน้ำมันของเราหรือราคาแก๊สของเราในอยู่ระดับที่ต่ำเทียบกับในอาเซียนทั้งหมด
ด้านนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าภาคเอกชนได้ติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนอย่างใกล้ชิดเนื่องจากมีแนวโน้มยืดเยื้อโดยผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นและจะทำให้เศรษฐกิจของไทยหดตัวลงจากที่คาดการไว้แต่เชื่อว่ารัฐบาลยังสามารถตรึงราคาน้ำมันได้จนถึงเดือนมิถุนายนนี้ และอาจต้องเตรียมแผนรับมือล่วงหน้าเพราะราคาน้ำมันอาจจะอยู่ในระดับสูงต่อไปตลอดทั้งปี เอกวิน กากะนิก รายงาน